กินบ่ได้ครับเนี่ย
อ้างเลย
หมีเสีย
<laughs>
มาจากมณฑล
เอาเบิ้งเอาเบิ้ง
มณฑลเหอหนานเหอหนานครับหมีเสีย
<laughs> มี ตาพี่น้องประเทศจีนกันมา มีเสีย
เสียครับหมีเสีย มาจากประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ครับ
<laughs>
ตู้เดาครับตู้เดากัน
รอเบิ้ง ป้าดคุณแมว ลงมา ป้า
แล้วผมใหญ่มองนางวัน
<laughs>
อันนี้อันนี้เพิ่นสีมาเบิ่งมาแล้วเพิ่นสีมาตากเขาครับนี่
ที่ ที่เด็ด
เอ่อศาสตร์กระเทย อันนี้ศาสตร์กระเทยนะครับจองแล้ว อย่า
อย่าด้านนั่ง
อย่าด้านนั่งนะครับ อันนี้อันนี้ก็ต้องพ่วงหัวใจนะครับเด้ออันนี้ศาสตร์กระเทยนะพี่น้องเด้อศาสตร์กระเทย เราจะไปเรื่อยๆนะครับแคมป์ปูศาสตร์ครับผู้ใดก็
เออไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู รอหมา
ยายบอมหาผืน หาผืนบุ้ย สันตาเขาก็ได้สอง
ชาวบ้านของเพิ่นนะครับนำผ้าไปให้นา
ขอนอนนี่นะครับเวลา
ในการพัฒนาการนะครับ
ทุ่มเศษสองทุ่ม
มีการเฮ็ดวง
นะครับ ทุ่มเศษเกือบจะสองทุ่มพี่น้องมาเต็มหน้าห้านแล้ว
ที่ ที่เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่ลือขานเป็นที่ลือชานะครับ
นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเป็น
บ่รู้ว่าเป็นเฮ็ดบุญด้วยอีหยังนะครับเนาะสำหรับบอยศิริชัย
ตำบลท่าวัด อำเภอแวงน้อย
นะครับ
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ยังได้นะครับมีสื่อมีเสียงแค่คนอยากมาเบิ่งหลายขนาดนี้นะครับ
งานนี้ไม่ฟรีนะครับ งานนี้ไม่ฟรีหน้างานมีอ่าศรัทธาพี่น้อง
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่เดินทางมาถือโอกาสเลยนะครับถือโอกาสเลยในการที่จะนะครับ
นะครับ อ่าขอบคุณความมาความแพงความเมตตาพี่น้องฮักหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องขอนแก่น
ปีต่อๆไปนะครับ เริ่มจากปีนี้จะได้เห็นสภาพของพี่น้องปองฝ่ายทุกทุกคน
นะครับขอบคุณหลายๆ
ที่เห็นจะเห็นปีนี้ละนะครับที่จัดต่อกันจัดอีกต่อกันไปเรื่องสภาพพี่น้องปีนี้ละนะครับ
นะครับบรรยากาศ เราก็ เช็คระบบเอ่อเช็คระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องของการนำปิดทองมาบูชานะครับบูชาแผ่นทองบูชาดอกไม้
เช็คระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้ไม่ฟรีนะครับ
จุดเทียนนะครับเข้าไปสักการะบูชาองค์หลวงพ่อทวัด
อ่า ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องหลายๆตามศรัทธาพี่น้องครับผู้ลังคนกะร้อยผู้ลังคนกะห้าสิบผู้ลังคนกะยี่สิบ
แล้วส่วนมาก จะได้ถึง มั่งถึงห้างเป็นคณะกรรมการวัดมั่งไปแล้ววัด
นะครับ
วัดดังๆก็ยังถึงมั่งเนาะโบสถ์โบราณนี่เนาะนะครับ และสำหรับวัดวัดของเรานะครับ อนุรักษ์ของเก่านี่ครับได้ที่นี่คือนะครับการได้ยินเสียงบอกเสียงประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการบูชาดอกไม้ธูปเทียนช่วงนี้เรายังมีเวลาอยู่เด้อนะครับ เรายังมีเวลาสักการะบูชาอยู่เห็นนะครับตั้งเขียนมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คืออย่างคือตำรวจจราจรนั่นละนะครับเขากลายไปเขาก็ใส่หมวกกันน็อกที่เดี๋ยวตำรวจก็จับได้คือกันนะครับเพิ่นก็เขียนใบสร้างใบยังไงเฮาอันนี้คือกันครับเรามาถึงสถานที่นะครับอ่าเป็นเป็นเจ้าเป็นนั่นเป็นเจ้าเป็นจอมนะครับเพื่อนนั่นล่ะกระเด็นผู้หลักผู้ใหญ่กระเด็นถึงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่านาเคารพกราบไหว้บูชาเขาต้องไหว้เขาต้องย่อไว้ก่อนนะครับจังใดกระไดก็ดีนะครับ นอกจากนั้นยังมีตะกรุดนะครับตะกรุดเนาะ อันตะกรุดนั่นน่ะน้ำเก้าสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องก็แพงคาดเอวไว้คาดเอวไว้ขังนักเลนะครับผมเอาคาดตะกรุดไว้นี่แผ่นทองด้วยนะครับนะดอกไม้ก็สักการะบูชา ยี่สิบบาทไม่แพงนะครับเขาซื้อแนวอื่นกินเหมือนหลายคนนั่นเด้อนะครับบูชาแผ่นทองบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไป